Hey guys, am I cool? Do I look cool? วันนี้มีคำว่า cool นะคะมาคุยกันคำว่า cool คำนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าอากาศเนี่ยกำลังเริ่มเย็นลงนะคะคำว่า cool คำนี้เป็นคำสแลงนะคะความหมายแรกเลยเนี่ยก็คือเออเธอแต่งตัวแบบเจ๋งมากเลยอ่ะเธอแต่งตัวแฟชั่นมากเลยอ่ะนะคะแบบ great นะคะ wonderful fantastic นะคะความหมายที่สองก็คือเวลาเราคุยกันว่าเราจะทำอะไรเนี่ยแล้วคนคนนั้นเนี่ยเห็นด้วยกับไอเดียนี้นะคะว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลย อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่น Let's go out and eat. Are you cool with it? แล้วเราก็จะตอบว่า Yeah, I'm cool. ก็คือเราเห็นด้วยนะคะที่จะออกไปกินข้าวกัน Let's go eat. แล้วก็ตอนนี้หนาวมากๆเลยก็คือ I'm cold นะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาว It's cold outside นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ